รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
คุณผู้ชมสวัสดีนะครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการสุขใจไปกับธรรมกับผมบอยเจษฎามณีรัตน์เช่นเคยนะครับ ติดตามรายการของเราได้ครับผ่านทางช่อง ETV แห่งนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาร่วมกันพูดคุยสนทนาธรรมกัน แล้วก็มีข้อคิดแง่คิดแฝงไปในนั้นทำให้เรานั้นที่จะพัฒนาตนเองให้เป็นคนดีนะครับ แล้วก็ก้าวไปสู่สังคมทำให้ประเทศชาติของเราก็เจริญไปด้วยนะครับ คุณผู้ชมฮะหลายๆคนนั้นอาจจะเกิดคำถามนะครับว่าเอ๊ะ เราเกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ยที่ที่เหมาะสมกับเราที่เราอยู่แล้วจะมีความสุข หรือแม้แต่การที่เราจะอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ทำให้เรานั้นสามารถพัฒนาตนเอง พัฒนาจิตใจให้ก้าวไปสู่บุคคลที่มีคุณภาพได้เนี่ยเขาต้องทำกันอย่างไร สถานที่นั้นต้องประกอบไปด้วยอะไรบ้าง เดี๋ยววันนี้เราร่วมพูดคุยกันนะครับ ได้รับความเมตตาจากพระอาจารย์มหานพันธ์สันติพัทโทนะครับ ที่จะมาพูดคุยนะครับกราบนมัสการพระคุณเจ้าครับ
เจริญพรคุณบอยแล้วก็ท่านผู้ชมรายการสุขใจไปกับธรรมทาง ETV ทุกท่านเจริญพร
ครับพระอาจารย์ครับเขาบอกว่าคนเรานี่ถ้าเกิดจะมีความสุขเนี่ยมันต้องอยู่ถูกที่ถูกเวลาถูกทางตรงนี้เป็นเรื่องจริงยังไงบ้างไหมครับอาจารย์ครับ
เจริญพร ก็ถ้าว่าตามนั้นเนี่ยมันก็จริงตั้งแต่ต้นนะเนาะเหมือนกับนึกสภาพแต่ก่อนเราจะได้ยินบ่อยๆว่าต่อให้คนเก่งอัจฉริยะแบบไอน์สไตน์แต่ไปเกิดในเป็นชนป่าพื้นเมืองในเกาะห่างไกลแห่งหนึ่ง
ครับ ครับ
ความสามารถ ทางด้านสมองหรือการคิดก็คงจะไม่ได้สำเร็จประโยชน์อะไรอันนี้เป็นตัวอย่างแบบกว้างๆไกลๆนะครับ
อืม ครับ อืม
แล้วก็ด้านหนึ่งต้องบอกว่าคำนี้ ถิ่นที่อยู่เหมาะสมอะไรมันก็มาจากภาษาบาลีที่เราบอกว่าปฏิรูปเทสวาโสการอยู่ในประเทศที่เป็นปฏิรูปประเทศซึ่งปฏิรูปในที่นี้แปลว่าเหมาะสม
ครับ ครับ อืม
ฉะนั้นอยู่ในถิ่นที่เหมาะสมก็คือว่ายกตัวอย่างณวันนี้มันก็มีความต่างระหว่างเกิดในเมืองกับเกิดในชนบทอย่างนี้เป็นต้นมันก็จะมีสิ่งแวดล้อมซึ่งจริงๆอันนี้ถ้าคุยเราคุยโยงถึงเรื่องของเป้าที่10ของ
อืมครับครับ
SDG ได้เลยคือเรื่องของ reduce inequality ลดความเหลื่อมล้ำเพราะว่าวันนี้สิ่งที่อาตมาอยากจะชวนคุยอาจจะชวนว่าไม่ใช่เลือกอยู่ในที่ที่เหมาะสมอย่างเดียวแต่ไม่ว่าคุณอยู่ที่ไหนคุณลองทำที่นั้นให้มันเป็นที่อยู่ที่เหมาะสมได้ไหม
ครับ อืม อืมลดข้อจำกัด้
ด วยตัวเราเองนี่แหละให้
ครับ
แทนที่จะประเทศไหนดีย้ายไปอยู่ประเทศนั้น
<laughs> อ่าฮะฮะ
เมืองไหนดีย้ายไปอยู่เมืองนั้น
ครับ
อันเนี้ย เวลาบอกแบบโอพาราไดม์หรือกระบวนทัศน์เก่าอ่ะก็ได้แต่ถ้าวันนี้แล้วเนี่ยโยงกับการกระจายอำนาจเราอยู่ตรงไหนเราควรช่วยกันทำสังคมนั้นให้น่าอยู่
ครับ อืม
เราปฏิรูปให้ประเทศมันเป็นปฏิรูปประเทศ
อืม
ปฏิรูปอันนี้คือเรื่องของ reform
ครับ
โดยต้องเริ่มจากการ reform วิธีคิดของเรา
อืม
ว่าเราจะไม่เป็นคนที่ปล่อยให้สภาพแวดล้อมมันพาชีวิตเราไปละ
อืมอืมครับ
เราต้องเป็นคนที่ สร้างสิ่งแวดล้อมของเราให้มันเป็นไปในทิศทางที่มันจะทำให้ชีวิตเราเจริญ
ครับ
และสังคมที่อยู่ด้วยกันนั้นเจริญ
อืมตรงนั้นเดี๋ยวจะได้มีการพูดคุยกันแต่ถ้าเกิดเราพูดถึงในตามหลักของพระพุทธศาสนาเขาได้มีการกำหนดยังไงไว้บ้างไหมฮะว่าถิ่นที่เหมาะสมเนี่ยมันต้องประกอบไปด้วยอะไรยังไงบ้างครับอาจารย์
เจริญพร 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 ถ้าในแง่ของคำอธิบายในมังคลทีปนีเดิมนะครับก็จะพูดถึงในแง่ของปฏิรูปประเทศก็หมายถึงมัธยมประเทศก็คือหมายถึงว่าในส่วนที่เป็น
อ่า
ส่วนกลางประเทศที่มันเจริญหมายถึงว่า ในชมพูทวีปเองเขาจะแบ่งเป็นเขตมัธยมประเทศคือเขตที่อยู่กลางๆ
ครับ อ่าฮะ
เป็นถิ่นที่เจริญกับปัจจันตประเทศเขตที่อยู่รอบนอกซึ่งเป็น
ครับ
เขตที่อาจจะไม่เจริญเท่าไหร่แต่ว่าถ้าคือที่เขาพูดมัธยมประเทศเพราะในแง่ของคำอธิบายเขาอธิบายว่าพระเจ้าหรือพระโพธิสัตว์เนี่ยก็จะเกิดในส่วนของมัธยมประเทศ
อืม
ซึ่งก็เข้าใจได้ในมุมของคำอธิบายว่าในเมื่อพระองค์เกิดในถิ่นที่เจริญ ความเป็นที่พระองค์ได้รับการศึกษาดีเมื่อพระองค์แสวงหาทางพ้นทุกข์ความสามารถในการที่จะทำให้คนเห็นตามรู้ตามและพ้นทุกข์ตามไปก็จะมีได้มากขึ้น
อืม
ฉะนั้น ในมุมนี้ก็ตามนั้นแต่อย่างที่บอกว่าณวันนี้คำอธิบาย ในแง่ของสำหรับยุคสมัยใหม่ก็คือว่าอยู่ในที่ไหนแล้ว พูดแบบคำพูดของพุทธศาสนาก็คือ สิ่งไม่ดีที่อยู่ในใจ ถ้าอยู่ที่ไหนแล้ว มันมากขึ้นแสดงว่าที่นั้นไม่ใช่ปฏิรูปประเทศอยู่ไหนแล้วหงุดหงิดขัดเคือง
ครับ อ่า
โลภมากโกรธมากหลงมากอันนี้
ครับ อืม
ไม่น่าจะใช่ปฏิรูปประเทศแต่ปฏิรูปประเทศควรจะเป็นที่ที่อยู่แล้วรู้สึกงอกงาม
ครับ อืม
สบายใจ รู้สึกเป็นกัลยาณมิตรกับคนรู้สึกทำให้สิ่งแวดล้อมมันน่าอยู่ขึ้นอะไรอย่างนี้เป็นต้นเนาะฉะนั้น
ครับ
ในความหมายกว้างอย่างที่อธิบายเมื่อสักครู่น่าจะเป็น ความหมายที่อยากจะชวนท่านผู้ฟังวันนี้คุย ในมุมนั้นคือ เมื่ออยู่ที่ไหนแล้วสิ่งที่ดีก็ดีขึ้น
อืม ครับ
สิ่งที่ไม่ดีก็ลดลงอันนั้นแสดงว่าเป็นปฏิรูปประเทศสำหรับเราหมายถึงเช่นอยู่องค์กรไหนทำงานที่ไหนแล้วแบบหงุดหงิดขัดเคือง
อืม ครับ ครับ อืม
ทุกข์ระทมเบิร์นเอาท์
ครับ อืม
แสดงว่าอันนี้อาจจะต้องคิดแล้วว่ามันเป็นปฏิรูปประเทศกับเราหรือเปล่า
อืมครับ
ยกตัวอย่างนะอาจารย์พรแต่ในขณะเดียวกันก็คงย้อนกลับไปที่ตอนต้นพูดแหละว่าบางที
ครับผม
เราอาจจะเป็นคนหนึ่งที่ช่วยกันเปลี่ยนแปลงองค์กรนั้นให้เป็น happy workplace ได้ไหมแทนที่จะ burn out
อืม ครับ
แต่ก็ต้องดูเนาะคำว่าดูหมายความว่าด้านหนึ่งก็ต้องดูกำลังตัวเองว่า จะช่วยเปลี่ยนแปลงไหวไหม เพราะมันมี2มุมที่ต้องมอง
อืม
คือด้านหนึ่งมันอาจจะไม้ซีกไปงัดไม้ซุงหรือเปล่า
อืมฮะฮะ
แต่อีกด้านหนึ่ง Butterfly Effect ปรากฏการณ์ผีเสื้อกระพือปีก วันนี้การเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ในโลกก็เริ่มต้นจากคนคนเดียว หรืออย่างล่าสุดไอ้ความตื่นตัวเรื่องของ
อืม
global warming โลกร้อน ก็เริ่มจากน้องเกรตา ธันเบิร์กสาว Swedish อายุ 15-16 ปีที่หย
อืมุ
ดเรียนไปประท้วงหน้ารัฐสภาสวีเดนทุกวัน ก็สร้างความตื่นตัวเรื่องนี้ได้แม้กระทั่งผู้นำโลกตะวันตกหลายประเทศที่เป็นมหาอำนาจก็ยังฟังน้องเขา
อืม อืม
ฉันก็ ต้องถามตัวเองแล้วล่ะว่าเราอ่ะจะเป็นไม้ซี่งานไม้สูงแล้วสำเร็จ
ครับ อืม
หรือตรงกันข้ามอ่ะในมุมนี้ก็อาจจะต้องฝากหลักธรรมชื่อสัพพุริสธรรม ธรรมะสำหรับคนดีจะทำดีให้ถูกดี ถึงดีก็ต้องรู้จักทั้ง7ข้อนี้ก็คือรู้เหตุรู้ผลรู้ตนรู้ประมาณรู้การรู้บริษัทและก็รู้บุคคลใช่ไหมพอ
อืม
7ข้อเนี่ยสามารถไปค้นไปอ่านต่อได้หรือคุณบอยอยากจะถามอะไรเพิ่มเติมก็สามารถถามได้เชิญพร
ครับ เมื่อสักครู่นี้พระอาจารย์บอกว่าโอเคถ้าเกิดมีบุคคลคนหนึ่งเป็นคนที่เริ่มต้นทำ
เชิญพร
ถ้าหนึ่งในนั้นเราไม่สามารถเริ่มต้นได้แต่เราสามารถ support อะไรได้
ใช่ครับเพราะว่าจริงๆแล้วไอ้การ support มันเกิดขึ้นก็เพราะมีคนเริ่มใช่ไหมครับและในความเริ่มนั้นเนี่ยเราสามารถ
อืม
pay it forward ได้เราสามารถส่งต่อสิ่งนั้นเช่นรายการทีวีดีๆอย่างของสุขใจไปกับธรรมที่ ETV
ครับ
สมมติญาติโยมที่ฟังอยู่ฟังแล้วรู้สึกดีอ้าวโยมก็ไปแชร์ได้หรือไปชวนให้คนดูตามอาจจะได้เกิดความคิดในการเปลี่ยนมาว่าเอ้ยทุกวันนี้เราไม่จำเป็นต้อง
อืม
รอ พระเทศทางใบลานอย่างเดียวถือใบลานอ่านฟังแล้วก็ณบัดนี้อาตมาภาพฟังไปแล้วก็หลับไป
ครับ จะพงกไปด้วย
ฉะนั้นก็สมัยพุทธเจ้าไม่ได้เทศแบบนั้น
<laughs> ครับ
วันนี้ก็มาฟังจาก ETV แล้วชอบใจก็ชวนคนอื่นฟังตามก็ได้
อืม
ฉะนั้นอันนี้ก็จะเหมือนกับที่ ญาติโยมไม่ได้เป็นคนทำรายการเองแหละแต่ ETV มีแล้วญาติโยมก็แชร์ต่อไปได้ก็สามารถเป็นคนที่
ครับ ครับ
ทำตามได้ในทางพุทธศาสนาเนี่ยเราเรียกว่าอนุพุทธพระพุทธเจ้าเนี่ยเราเรียกว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ตรัสรู้ด้วยตัวพระองค์เอง
อืม
ส่วนคนที่ฟังตาม แล้วรู้ตามเขาเรียกอนุพุทธอนุแปลว่าตามครับฉะนั้นมีทั้งผู้นำและก็มีทั้งผู้ตามแต่ในความตามนั้นโยมอาจจะไปนำก็ได้เช่นอยู่ที่ทำงานโยมเป็นคนตามแต่ว่าโยมสามารถเอาค่านิยมดีๆนั้นวิธีการดีๆ
อืม อืม ครับ
work life balance กลับไปเผยแพร่ที่ครอบครัวก็ได้ซึ่งณวันนี้
อืม ครับ
โลกสมัยใหม่เนี่ยเขามองเป็น holistic view คือมองรอบด้าน
อืม
ไม่ได้คือชีวิตงานกับชีวิตจริงๆไม่ได้แยกออกจากกัน ฉะนั้นไม่ใช่ happy workplace อย่างเดียวแต่มันต้องเป็น
ครับ
happy life เลย
อืมชีวิตก็ต้องมีความสุขแต่ที่แน่ๆอย่างหนึ่งอย่างที่พระอาจารย์บอกไปว่าเอ๊ะจริงๆแล้วการที่เรามีความสุขอยู่ในถิ่นที่เหมาะสมคำว่าถิ่นตรงนี้มันไม่ได้จำกัดหมายถึงสถานที่อย่างเดียว
เจริญพร เจริญพร
ใช่ไหมพระอาจารย์มันสามารถมีอย่างอื่นด้วยไหมครับพระอาจารย์
เจริญพร คือจริงๆโดยคำ ที่บอกว่าปฏิรูปประเทศวาโสนะมันแปลว่าอยู่ในที่ที่เป็นปฏิรูปประเทศหรือประเทศที่เหมาะสมนะครับซึ่งประเทศในที่นี้หมายถึงสถานที่
ครับ อ๋อ
แต่จริงๆแล้วไอ้ภาวสถานที่มันมากับภาวะเหมือนกับที่เมื่อกี้บอกตอนต้นว่าถ้าเกิดในเมืองหลวงโอกาสในการได้รับการศึกษาที่ดีก็มีมากกว่าเกิดในชนบทอันนี้คืออย่างที่บอกว่าเป็นกระบวนทัศน์สมัยก่อนแต่กระบวนทัศน์สมัยนี้ทำยังไงเมื่อรู้แบบนี้แล้วว่าที่ไหนก็ตามถ้ามีการศึกษาที่ดีโอกาสที่ทำให้คนคิดดีพูดดีทำดีพัฒนาชีวิตสังคมมีสูงก็มาช่วยกันทำให้ทุกๆที่
อืม อืม ครับ อืมอืม
ทุกๆประเทศเป็นปฏิรูปประเทศ
อืม
เหมือนที่เขาบอกประเทศหลักสี่ประเทศอะไรเงี้ย
ครับ
ก็เนี่ยแหละคือสถานที่ไหนก็ตามที่ ทำให้มันมีการศึกษาที่ดี
ครับ
มีโครงสร้างทางสังคมที่เอื้อให้คนไม่ต้องทุจริตไม่ต้องให้คนลำบาก
อืม อืม ครับ
เหมือนกับที่ณวันนี้กรุงเทพมหานคร เหมือนหลายคนมีความหวัง
อืม
ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลง
อ่า
ทุกจังหวัดก็สามารถทำให้เกิดแบบนั้นได้แต่แน่นอนแหละในแง่การกระจายอำนาจในการปกครองส่วนท้องถิ่นอาจจะยังไม่ไปถึงขั้นนั้นแต่อย่างน้อยการที่เราเห็นตัวอย่าง
ครับ อืม
ว่าถ้าเราอยากให้ที่ที่เราอยู่เป็นปฏิรูปประเทศมันต้องเริ่มจากที่ตัวเรา
อืม
เพราะทุกครั้งที่เราเลือกคนบางคนหรือ เราอาจจะไม่มีสิทธิ์เลือกในบางจังในจังหวัดส่วนใหญ่เรายังไม่มีสิทธิ์เลือก
ครับ
อย่างน้อยเราส่งสารให้ผู้ใหญ่ในสังคมเห็นได้ว่า เรื่อง decentralization เรื่องการกระจายอำนาจเป็นเรื่องสำคัญ เพราะวันนี้ถ้ารอคนที่แต่งตั้งมาอาจจะไม่สามารถ
อืม
ตอบรับ
อ่า
ในแง่ของปัญหาที่เกิดขึ้น
ครับ
หรือกลไกของราชการที่มันอาจจะ แน่นเกินไปมันไม่ทันกับการเปลี่ยนแปลงในโลกสมัยใหม่อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราจะสามารถเลือกสื่อสารได้และสุดท้ายอาตมาก็เชื่อว่าทั้งหมดทั้งมวลนี้การสื่อสารการฟัง
ครับ อืม
จากทุกฝ่าย
อืมอืม
จากทุกด้านมันจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เราช่วยกันทำให้ที่ที่เราอยู่ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวไม่ว่าจะเป็นที่ทำงานโรงเรียนวัด
ครับ
หรือส่วนท้องหรือภาพใหญ่ของจังหวัดหรือของการปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยมันเป็นปฏิรูปประเทศหรือเป็นประเทศหรือสถานที่ที่น่าอยู่ด้วยกันได้ใช่ครับ
อืม ครับ หลายคนบอกว่าในตัวเมืองที่เจริญแล้วอาจจะไม่ค่อยพบปัญหาสักเท่าไหร่สำหรับบางคน
อาจารย์พร
แต่ถ้าเกิดในอยู่ที่ต่างพื้นที่ธุรกันดารเองพวกนี้พระอาจารย์มองว่ามันมีปัจจัยตรงไหนที่เราจะสามารถช่วยกันพัฒนาขึ้นมายังไงได้บ้างไหมพระอาจารย์ครับว่า
จริงๆถ้าถามอาตมานะพรถ้าเราแบ่งเป็นเมืองกับชนบทเนี่ย
อ่า
ด้านหนึ่งอ่ะความเป็นวิถีชีวิตเมืองก็มีดีในแบบวิถีชีวิตเมือง
อ่า
ในส่วนชนบทก็มีดีแบบชนบท
อืม
คำถามคือทำยังไงเราจะเอาข้อดีของทั้งสองที่มา มาสมดุลแล้วทำให้ทั้งสองที่ดีในแบบของตัวเอง เพราะว่าตอนนี้เราจะเห็นว่าแนวโน้ม
อืม
ของคนที่เขาเรียกอะไรมันมีกำลังหลายคนก็เลือกไปอยู่
ครับ
นอกเมืองเลือกไปอยู่
มากขึ้นครับ
ต่างจังหวัดมากขึ้น เพราะว่าเห็นแล้วว่าวิถีชีวิตที่มันเร่งทำกำไรสูงสุดมันไม่ได้ทำให้ชีวิตมีความสุขอย่างแท้จริงอะไรอย่างนี้เป็นต้น
อืม
กลับมาที่คำถามที่คุณบอยถามเนี่ยในมุมอาตมาคิดว่าเราจำเป็นที่จะต้องมองรอบด้าน
อืม
และเข้าใจ ว่าชีวิตกับสังคมอ่ะมันมีความเกี่ยวเนื่องเชื่อมโยงกัน
ครับ
ในพุทธศาสนาทำไมถึงพูดเรื่องนี้เอาตั้งแต่ว่าในรายการในตอนอื่นๆที่เราคุยกันไปว่าไม่คบคนพาลคบบัณฑิตบูชาบุคคลที่ควรบูชาอยู่ในประเทศที่เหมาะสมทั้งหมดนี้จะเห็นเลยว่ามันเป็นปัจจัยภายนอกที่ล้อมรอบตัวเรา
อืม
ตั้งแต่คนที่เลือกคบคุยด้วย
อืม
เลือกคบคนดีหรือไม่ดีมีผลเราศรัทธาเราชื่นชมคนแบบไหน ก็โอกาสที่เราจะมีแนวโน้มไปแบบนั้นก็สูง แล้วสุดท้ายไอ้ที่ที่เราอยู่สิ่งที่มันแวดล้อมด้วยสภาพแวดล้อมที่เขียวไม่เขียวมีความร่มรื่นหรือไม่ก็ส่งผลให้เราได้รับการกล่อมเกลาแบบใดฉะนั้นทั้งหมดเนี้ยมันเป็นเรื่องสำคัญในพุทธศาสนาแม้แต่วัดเองเนี่ยเวลาพระเจ้าบอกวัดที่เหมาะสมเนี่ยต้องอยู่ไม่ไกลไม่ใกล้ชุมชนเกินไป
ครับ อืม อา ครับ
เพราะว่าด้านหนึ่งต้องไปอนุเคราะห์ชุมชนได้แล้วก็ด้านหนึ่งไม่ใกล้จนแบบวุ่นวายไปกับชุมชนอะไรอย่างนี้เป็นต้นต้อง
อืม อืมก็เป็นตามหลักสัปปายะที่
มีสภาพร่มรื่นต้องมีคำว่าสปายะ
ตัวอ๋อ ครับ
ซึ่งคำว่าสปายะเนี่ยครอบคลุมหลายอย่างคือไม่ใช่เฉพาะเรื่องสถานที่
อืม
สถานที่เขาเรียกอาวาสสปายะแต่การพูดคุยในเรื่องที่เหมาะสมเรียกภัสสะสปายะ
ครับ
อะไรอย่างนี้เป็นต้นมันก็จะมีหลายมุม
อืม
ฉะนั้นขมวดเพื่อตอบสิ่งที่คุณบอยถามก็คือเราต้องเห็นว่ามันสำคัญจริงๆณวันนี้ต้องบอกว่าโลกตะวันตกแนวโน้มในการมองการขับเคลื่อนเขามองมาที่
ครับ
city มองมาที่เมือง
อืมครับ ครับ
วันนี้ต่างประเทศหลายที่มาคุยกับอาตมาเรื่องว่าอยากทำ City Dialogue ทำให้ตัว เมืองแต่ละเมืองเนี่ยเป็นเมืองที่เห็น beauty of diversity ความงดงามของความหลากหลายและให้คุณค่า
อืม
กับทุกคนไม่ใช่ไปที่มูลค่าอย่างเดียว
อืม
ฉะนั้นในมุมแบบนี้อาตมาก็เชื่อว่าถ้าเรามองเห็นเทรนด์โลกที่เขากำลังตระหนัก
อืม
ใน SDG เองก็มีเรื่องของตัว Sustainable City Community นะคือมีชุมชนมีความเป็นเมืองที่ยั่งยืนอยู่
ครับ
ซึ่งมุมแบบนี้เราว่าถ้าเราเห็นเมืองมันก็ประกอบด้วย
อืม
แต่ละชุมชนในเมืองนี่แหละฉะนั้นถ้าเกิดเราเริ่มที่ตัวเราเริ่มที่ครอบครัวเราโอกาสที่จะสร้างให้เมืองที่น่าอยู่เมืองที่อยู่น่าอยู่อย่างยั่งยืนเกิดขึ้นมันก็จะมีสูง
ครับ อืมตรงนี้จะเริ่มต้นยังไงได้บ้างพระอาจารย์เพราะคำว่ายั่งยืนเนี่ย
เจริญพร
ก็ค่อนข้างที่จะเริ่มต้นได้ยากพอสมควรโดยเฉพาะในคำว่า
ใช่
city เอง
เจริญพรก็อย่างที่บอกเลยฮะถ้าเริ่มต้องเริ่มที่ตัวเราแน่ๆแต่คำว่าเริ่มที่ตัวเราเนี่ยก็ไม่ใช่หยุดที่ตัวเราอย่างเดียวอาตมาจะพูดบ่อยๆว่าสันติสุขในใจใครเริ่มต้นได้ที่ใจเราแต่อย่าจบที่ใจเราเอาใจเราไปรวมกับใจคนอื่น
ครับ อืม ครับ
เอา มือของเราไปรวมกับมือของคนอื่น เอาหัวของเราไปรวมกับหัวของคนอื่น คือ head heart hand ต้องมาด้วยกันหมด
อืม อืม
คราวนี้ด้านหนึ่งเริ่มที่ตัวเราแล้ว แต่ด้านหนึ่งโครงสร้างทางสังคมที่มันเป็น มันจะมีส่วนทำให้เราเป็นแบบนั้น ฉะนั้น
อืม
เราก็ต้องพยายามส่งเสียงในเชิงนโยบาย
อืมครับๆๆ
ต้องพยายามสื่อสาร ต้องพยายามรวมตัวกัน คือถ้าเกิดคนชั่วเวลาเขาทำอะไรไม่ดี เขายังรวมตัวกันทำ
ครับ
ทำไมคนที่อยากทำอะไรดีถึงไม่รวมตัวกัน ทำไมถึงไม่ร่วมมือกัน
อืม
ฉันก็ต้องทำสองด้านไปพร้อมๆกัน
อืม อืม
คราวนี้ณสมัยปัจจุบันเนี่ยแนวโน้มของรัฐธรรมนูญก็ดี กลไกต่างๆของสังคมนี้ก็ดี มันพยายามเปิดรับเรื่อง Public Hearing มากขึ้น
ครับ
แต่ข้อที่น่าเสียดายคือบางทีในสังคมไทยเราบังเอิญ มันเติบโตมาในอีกแบบหนึ่ง ฉะนั้นถ้าถามอาตมาวันนี้เราก็คงต้องรณรงค์กันมากขึ้น
อืม
ว่าการที่เรา เลือกไม่ส่งเสียง เราปล่อยให้สภาพแวดล้อมของเราเป็นอย่างที่มันเป็น เหมือนกับที่เรารู้ว่าในกรุงเทพมหานคร เรามีภาระหน้าที่ คือเขามีภาระหน้าที่ที่ต้องทำให้น้ำไม่ท่วมรถไม่ติด
ครับ
แต่เนื่องจาก เราอยู่กันมาได้
อืม
แล้วเราก็เจอน้ำท่วม
อืม
ฝนตกทีไรก็น้ำท่วม ฝนตกทีไรรถติดตลอดเราอยู่กันมาได้แล้วเราก็
อืม
ปล่อยให้มันเกิดขึ้น ดังนั้นเราเองนี่แหละ เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ความไม่โอเค มันดูโอเค ฉะนั้นถ้าเกิดเราทำอย่างที่วันนี้เราได้ผู้ว่าคนใหม่ที่ด้านหนึ่งพยายามใส่ใจจะแก้ไขปัญหาเราได้ยินบ่อยๆว่า
อืม ครับ
เอ้ยทำไมคลองระบายน้ำนี้ ไม่ลอกคูคลองมาตั้งนาน ทำไมปล่อยให้สิ่งนี้เกิดขึ้น
อืม ครับ
ณวันนี้เรามีคนที่เป็นผู้นำและเรามีกลไกสื่อบางสื่อหรือแม้แต่การไลฟ์ของผู้ว่าเอง มาช่วยทำให้ปัญหาบางปัญหามันเห็นชัดเจนขึ้น
อืม
ฉะนั้น วิธีแก้วิธีหนึ่งก็คืออย่างที่บอกเลย ลองใช้โซเชียลมีเดียมาให้มันโซเชียลมีเดีย
อืมครับ อืม
มาช่วยกันแก้ไขปัญหา เพราะว่าสุดท้ายถ้าเราทำแบบนี้มันจะนำไปสู่การลงมือทำ do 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 ร่วมกันได้ เราหวังว่ามันจะเป็นการลงมือทำแบบ
ครับ
collaboratively ก็คือทำร่วมกันเชิญพร
อืมครับพระอาจารย์มองว่าปัญหาอย่างหนึ่งที่มันจะเป็นปัญหาหลักๆของการดำเนินการตรงนี้ปัญหามันคืออะไรครับมีปัญหาไหมครับ
ปัญหาคือเราเอา ชะตาชีวิตของตัวเราเองและลูกหลานเราไปฝากไว้ในกำมือของคนบางกลุ่ม
อืม
ไม่ว่าจะเป็นรัฐบาล หรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
อืม อืม
ในขณะที่โดยหลักการจริงๆแล้วเราควรจะรับผิดชอบชะตาชีวิตของเรา
อืม
โดยการส่งเสียงหรือเลือกคนที่เขาจะมีนโยบายในการที่ทำให้ชีวิต เมืองหรือ ใช้คำว่าปฏิรูปประเทศหรือถิ่นที่เหมาะสมก็ได้ ให้มันเกิดขึ้นแต่ณวันนี้เราไม่ได้ใส่ใจมันมากพอ
อืม ครับ
พอไม่ได้ใส่ใจมากพอ เพราะอาจจะเป็นคติเรื่องการเมืองอย่าไปยุ่งกับการเมืองอะไรอย่างนี้เป็นต้น
อาด้วยความเคยชิน
ใช่ครับ
ที่เคยมีมาอืม
ฉะนั้นถ้าเกิดวันนี้เราสามารถใส่ใจกันมากขึ้น สื่อสารกันมากขึ้นอาตมาเชื่อว่า ความเลวร้ายต่างๆที่มันดำรงอยู่ได้เนี่ยเพราะเราไม่ได้ใส่ใจกับมันมากพอ
อืม
ถ้าเราใส่ใจมันมากพอ เราลุกขึ้นมา speak up stand up speak up สุดท้ายอ่ะ ทุกอย่างมันจะอย่างน้อยมันมองเห็น
ครับ
แล้วมันก็ช่วยกันแก้
อืม
ได้
ครับ เราได้เห็นถึงจุดเริ่มต้นเราได้เห็นถึงปัญหาแล้ว
ใช่ไหม
พระอาจารย์มองว่าถ้าเกิดวันหนึ่งเราทำสำเร็จมัน success มันยั่งยืน ข้อดีมันคือยังไงบ้างพระอาจารย์
ข้อดีก็เราก็คือไม่ต้องทนอย่างที่ทนอยู่นี้
อืมอืม
แต่ว่าคือไอ้ความยั่งยืนเนี่ยมันเป็นเรื่องที่พูดยากเนาะใช่ไหมเพราะบางเรื่องอ่ะมันเหมือนจะดีในระยะสั้นแต่ระยะยาวมันไม่ดี
ครับ
อันนี้มันถึงเป็นที่มาของคำว่าการพัฒนาในศตวรรษใหม่ที่เรียกว่า
อืม
Millennium Development และพัฒนาต่อมาเป็นให้มันมีเป้าหมายชัดเจนขึ้นที่เรียกว่าเป็น Sustainable Development Goals หรือเป้าหมายเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน 17 ข้อ ซึ่งโดยเฉพาะข้อสุดท้ายอ่ะข้อที่ 17 Partnership for the Goals เราต้องร่วมมือกัน
อืม ครับ
ตอนนี้ถามว่าเสร็จแล้วมันจะดียังไงอ่ะเอาแค่ว่าถ้าเกิดเบื้องต้นเราคิดจะมาทำได้เนี่ยอันนี้คือดีแล้ว และมีโอกาสที่จะยั่งยืน
อืม อืม
แล้วเมื่อเป็นอย่างนั้นเนี่ยทุกคนจะเห็นว่า สิ่งที่เราคิดพูดทำอ่ะส่งผลต่อตัวเราเองและคนอื่นเสมอ
ครับ
ดังนั้นพอเรามาร่วมกันเราเห็นแล้วมัน work ไม่ work ได้ไม่ได้สุดท้ายมันจะค่อยๆมีหนทางของมันเองถามว่ามันดูเป็นอุดมคติไหมดูเป็นอุดมคติแหละแต่ถ้าอย่างน้อยแค่มาร่วมคิดร่วมลงมือทำด้วยกันเนี่ยเราว่าโอกาสที่จะเกิดความยั่งยืนเนี่ยมีแล้ว
อืม อืมอืม
แต่ถ้าเกิดโอ้โหเบื้องต้นก็คิดโอ้ยเพ้อฝันอุดมคติเป็นไม่ได้หรอก
อืม
เขาไม่ใช่เพิ่งคิดเขาคิดกันมานานแล้ว
อืมอืม
ใช่อย่างนั้นนะใช่แน่เพราะว่าอาตมาเคยพูดเรื่อง
ครับ
Buddha Day and SDG ก็คือวันวิสาขบูชานะครับเขาเรียก Buddha Day วันวิสาขบูชากับเป้าหมายการพัฒนายั่งยืนจากสันติสุขในใจของคนสู่สังคมที่สันติสุขพูดที่ EU Parliament ที่ยุโรปนะครับซึ่งก็คือการเอาเรื่องที่พระเจ้าพยายามทำ ลดความยากจนลดความอดอยากเป้าที่ 1 เป้าที่ 2 ของ SDG นี่แหละพระเจ้าทำแล้วในสมัยของพระองค์พระเจ้าพยายามลด
ครับ
class caste system เรื่องวรรณะเพื่อให้ทุกคน
อืมครับ
ไม่เหลื่อมล้ำ
อืม
พยายามเข้าถึงผู้ปกครองให้ผู้ปกครองมีธรรมให้เศรษฐีที่เป็นผู้กุมหน้าทางเศรษฐกิจกระจายทรัพยากรสิ่งเหล่านี้มันคือเรื่อง SDG เหมือนกันแต่พระองค์ไม่ได้ใช้ชื่อว่า SDG ในยุคนั้นก็ 2,600 กว่าปีก็ยังทำกันอยู่
ครับ
ในลักษณะหลายเรื่องก็เป็นเรื่องของการทำแบบนั้น Good Health and Well-being เป้าที่ 3 ก็คือการเข้าถึง Inner Peace แต่ในขณะเดียวกันก็สร้างโครงสร้างทางสังคมให้มันเอื้อต่อการที่ทุกคนจะสงบสุขไม่งั้นถ้าเกิดบ้านไฟไหม้อยู่จะมานั่งสมาธิมันก็ไม่ใช่ถูกไหมครับสำคัญตอนนี้คือเรากำลังนั่งอยู่บนโลก
ฮะ อืม
ที่กำลังโดนแผดเผาทั้งในแง่สิ่งแวดล้อมและก็ทั้งในแง่ของความโลภความร้อนของคนเราไม่มี planet B เนาะมันมี planet เดียว
ครับ
ฉะนั้น ถึงต้องชวนแล้วครับว่ามาช่วยกัน
ครับ
ให้โลกนี้สังคมนี้ มันน่าอยู่ขึ้นอย่างยั่งยืนโดยเริ่มที่วิธีคิดวิธีรับรู้ของตัวเราเองนี่แหละ
ครับ
ว่าจะทำให้โลกนี้เป็นปฏิรูปประเทศได้ต้องเริ่มที่ตัวเรา
อืม
เชื่อก่อนว่าเราลงมือทำให้มันเกิดขึ้นได้แล้วชวนลูกหลานชวนคนในโรงเรียนคนในองค์กรชวนวัดชวนพระ
อืม ครับ
และสุดท้ายอาตมาเชื่อว่า ไอตัวการจุดตะเกียงการทำอะไรเงี้ยเขาเรียกอะไรนะจุดตะเกียงดีกว่าด่าความมืด
อืม
คือทำได้นิดๆหน่อยๆไม่เป็นไรแต่อย่างน้อยเดี๋ยวมันจะค่อยๆเห็นผลดีกว่าบ่นกันอย่างเดียวแต่ไม่ช่วยกันทำอะไร
ครับ อืม ครับ
อย่าดีแต่ complain แต่ไม่เคย
อืม
complete
อืม
ต้องชวนกันมา
ครับ
complete mission นี้ด้วยกันเชิญพร
ครับพระอาจารย์ครับแล้วเราสามารถนำหลักธรรมตัวไหนที่จะสามารถมาพัฒนาหรือว่ามาต่อยอดตรงนี้ได้ยังไงบ้างครับอาจารย์
จริงๆมันสามารถบูรณาการได้ทั้งหมดเลยนะครับเพราะว่าจริงๆอ่ะ
ครับ
ในมุมของพุทธศาสนามันไม่ได้สำคัญแค่ destination คือการบรรลุนิพพาน แม้แต่ระหว่างเดินทาง on the journey บนเส้นทางแสวงหาเนี่ย
อืม
มันคือการสะสมบารมี
ครับ
บารมีแปลว่าทำให้เต็มนั่นหมายความว่าในการทำครอบครัวให้มีสุขก็ต้องใช้ธรรมะใช้ความอดทนใช้ความเข้าใจใช้ความเสียสละ
อืม
ทั้งหมดเนี้ยมันคือธรรมะทั้งนั้นแล้วยิ่งพอขยายไปเป็นปฏิรูปประเทศที่มันมากกว่าครอบครัว
อืม
มันยิ่งมีมิติที่จะต้องใช้ร่วมกันมาก
อืม
อาจารย์ขออนุญาตยกตัวอย่างนิดนึงแล้วกันว่าแม้กระทั่งกรุงเทพมหานครที่เราอยู่ตราของกรุงเทพมหานครซึ่งเป็นพระอินทร์เดิมก็คือแค่คนคนหนึ่งที่ชื่อมัคคะมานพเป็นคนหนุ่มที่ชื่อมัคคะแล้วมีจิตอาสาอยากทำให้
ครับ
ถิ่นที่ตัวเองอยู่เนี่ยมันดีงามเริ่มต้นจากตอนแรกตัวเองถางหญ้าเพราะอยากให้ที่ที่นั่งมันสบายอยากให้มีต้นไม้แค่นั้นเองแต่ว่าพอคนอื่นมาขโมยที่เขาแทนที่เขาจะโกรธหงุดหงิดไม่เขาก็คิดว่าเอ้ยใครๆก็ต้องการที่อยู่ดีๆอย่างนี้ใช่ไหมฉะนั้นก็แทนที่จะถางหญ้าเฉพาะตัวเองนั่งปลูกต้นไม้เฉพาะตัวเองนั่งก็ทำเผื่อคนอื่นๆแล้วสุดท้ายก็มีคนมาเห็นร่วมกัน
อืม ครับ อืม ครับ
จึงเป็นที่มา33คนซึ่ง33นี่รวมช้างด้วยนะครับก็มาช่วยกันทำ
ครับ อืม
แล้วในที่สุดก็คือเปลี่ยนให้ชุมชนตรงนั้นมันกลายเป็นสวรรค์และจริงๆนี่คือที่มาของคำว่าดาวดึงส์ดาวดึงส์แปลว่า
อืม
33ก็คือกลุ่มคนกลุ่มนี้แหละที่มาช่วยกันทำ
ครับ
บ้านเมืองให้มันน่าอยู่ฉะนั้นถ้าถามอาตมา
อืม
ชวนกันทุกท่านทำสวรรค์ให้เกิดขึ้นในชีวิตจริงๆเริ่มจากตัวท่านเริ่มจากครอบครัวท่านโดยใช้ธรรมะไปด้วย
อืม
อาจจะเจอปัญหาอาจจะเจออุปสรรคเจอคนแย่งผลงานเหมือนอย่างที่มัคคมานพเจอ
ครับ ฮะ
แต่ มองให้เป็นแล้วสุดท้ายขยายใจให้มันใหญ่แล้วสุดท้ายท่านจะเปลี่ยนสวรรค์มาอยู่บนดินเนี้ยโดยตัวของท่านเองสวรรค์ไม่ต้องอยู่ในอก
อืม อืม ครับ อืม
แต่ว่าสวรรค์อยู่ในครอบครัวของท่านอยู่ในที่ทำงานท่านอยู่ที่วัดของท่านอยู่ที่ประเทศนี้เชิญพร
อืม ครับ คุณผู้ชมฮะฟังแบบนี้แล้วผมเชื่อว่าเราน่าจะมองเห็นเป็นภาพนะฮะที่ชัดเจนขึ้นว่าสถานที่ที่เหมาะสมแหมผมก็เชื่อว่าหนึ่งมันต้องมีความสุขแต่กว่าจะมีความสุขได้เนี่ยเราก็คงจะต้องมีการฝ่าฟันหลายปัญหานะครับแล้วก็ต้องช่วยกันทำเริ่มลงมือทำที่ตัวเราเองด้วยวันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณพระอาจารย์เป็นอย่างสูงที่มาร่วมพูดคุยกับเราด้วยขอบพระคุณครับอาจารย์ครับ
เจริญพร อนุโมทนาเจริญพร
คุณผู้ชมครับเดี๋ยวช่วงหน้าเดี๋ยวเราจะพาไปดูช่วงของปริศนาธรรมกันต่อนะครับว่ายังคงมีหลากหลายเรื่องราวที่น่าสนใจมาฝากกันเช่นเคยช่วงนี้พักสักครู่เดียวครับ คุณผู้ชมครับในช่วงของปริศนาธรรมในวันนี้นะครับ หลายคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะคำที่เขาบอกว่าอยากหล่ออยากสวยอยากงาม ต้องกวาดลานวัด หรือว่ากวาดที่ลานเจดีย์อันนี้เรื่องจริงหรือเปล่าเดี๋ยวมาสอบถามจากพระอาจารย์กันนะครับกราบนมัสการคุณเจ้าครับ
เจริญพร
จริงไหมครับ
จริงไหมเอาจริงไม่จริงเนี่ยดูก่อนว่าถ้าเกิดเขียนว่าถ้าอยากให้วัดสะอาดโปรดมาช่วยกวาดลานวัด
อันนี้จริงนะ
อันนี้จริงแต่ว่าเขียนอย่างเงี้ยคงไม่มีใครมากวาดเท่าไหร่ฉะนั้นก็เลยมีการเขียนว่าอยากสวยอยากหล่ออยากงามก็มาช่วยกันกวาดวิหารลานเจดีย์ก็ทำให้อาตมาเห็นกับตาเลยเวลาพาคณะขึ้นชมพอเขาเห็นป้ายเนี้ยตรงภูเขาทองอ่ะ
ครับ อืม ครับ
คนหาไม้กวาดกันใหญ่เลยตอนหลังก็เลยทางวัดเองก็เลยเตรียมไม้กวาดเตรียมที่ตักผงมาให้จริงๆเพราะคนก็จะอยากกวาดนะครับ
ครับ อืม
คราวนี้จริงๆมันมีที่มาบังเอิญว่าในพุทธประวัติเองเนี่ยมีพระนางโรหินีซึ่งเป็นพระญาติของพระเจ้าเนี่ยมีครั้งหนึ่งที่พระองค์เป็นโรคผิวหนังแล้วก็เลยไม่ มาที่วัด
ครับ
พระอนุรุทธะก็ถามว่าทำไมพระนางถึงไม่มาวัดก็เลยทราบว่าอายเพราะเป็นโรคผิวหนัง พระอนุรุทธะก็เลยแนะนำให้ว่าโดยเขาเรียกอะไรอะแนะนำให้ สร้างหอฉันแล้วก็ตัวพระนางเองเนี่ยให้ปัดกวาดหอฉันชั้นล่างตั้งน้ำฉันน้ำใช้ไว้ทำบุญทำกุศลไม่นานพระนางก็หายจากโรค
อืม
พระพุทธเจ้าก็เลยตรัสให้ทราบว่าในอดีตเนี่ยพระนางเนี่ยเคย อิจฉานักฟ้อนของพระราชาที่เหมือนกับพูดง่ายๆว่าตัวเองเป็นพระชายาหรือเป็นนางสนมแล้วก็อิจฉาดาวรุ่งดวงใหม่นักฟ้อนก็เลยเอาผง หมามุ้ยไปโปรยก็สร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นโดยเฉพาะเรื่องผิวหนังอะไรเป็นต้นก็ด้วยผลของกรรมนั้นเนี่ยก็เลยทำให้พระองค์เป็นโรคผิวหนังอย่างที่เป็นนี้แต่ว่าด้วยการทำบุญทำกุศลด้วยการปัดกวาดลานวัดถ้ามองในเชิงวิทยาศาสตร์ก็อาจจะการที่พระองค์ออกมาออกกำลังปัดกวาดเนี่ยก็เลยทำให้เลือดลมสูบฉีดดีแล้วก็หายจากโรคก็ได้ก็ไม่ว่าจะมองในแง่ของผลของกรรมหรือในเชิงวิทยาศาสตร์สุดท้ายแล้วการกวาดลานวัดทำความสะอาดมันเป็นประโยชน์ที่เกิดขึ้นกับสังคมส่วนรวมและตัวเราเองเมื่อปัดกวาดอะไรทำให้สะอาดแล้วไอ้ที่ต้องปัดอันแรกเลยคือใจของเรา
ครับ อืม ครับ
ปัดความขี้เกียจออกไปซึ่งอย่างเงี้ยมันก็เริ่มที่ใจสะอาดแล้วพอใจสะอาดแล้ว ทำความสะอาดร่างกายให้สะอาดเพราะเกิดเหงื่อเกิดอะไรที่เกิดจากการปัดกวาดมันก็ยิ่งทำให้ใจสะอาดไปด้วยและสุดท้ายคนได้รับประโยชน์จากเราเขาเห็นคุณค่าเขาก็จะมาช่วยสร้างความสะอาดให้เกิดขึ้นกับพื้นที่ตรงนั้นๆกับสังคมนั้นๆซึ่งมุมแบบนี้แหละคือสิ่งที่อยากให้ญาติโยมเห็นมากกว่าแค่ว่าโอ้ยจะไปประกวดมิสโน้นมิสนี้ <laughs> แล้วก็ค่อยมากวาดลานวัดอธิษฐาน
ครับ
ในพุทธศาสนาอธิษฐานแปลว่าความตั้งมั่นถ้าอยากให้ความสะอาดเกิดขึ้นในใจในชีวิตในสังคม เริ่มต้น Big Cleaning ตั้งแต่วันนี้เจริญพร
ขอบพระคุณครับ คุณผู้ชมครับและทั้งหมดนี้คือเนื้อหาและก็ปริศนาธรรมที่อยู่ภายในวัดสระเกศแห่งนี้นะครับและนี่คือทั้งหมดของรายการสุขใจไปกับธรรมนะครับคุณผู้ชมเองสามารถที่จะติดตามรับชมรายการย้อนหลังได้ผ่าน2ช่องทางด้วยกันครับช่องทางแรกผ่านทางเว็บไซต์ www.etvthai.tv นะครับอีกหนึ่งช่องทางครับผ่านทาง YouTube Channel ครับ search ไปที่ ETV สื่อดิจิทัลเพื่อการศึกษานะครับวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะครับพบกันได้ใหม่ในครั้งหน้าวันนี้ผมพร้อมทีมงานเราลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ